สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ช่อง YouTube และแฟนเพจนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลา อำเภอปราสาทตั๊วนะครับผม พามาดูลอบเด้อพ่อแม่พี่น้องผมใส่ไว้น่าจะ5หลัง6หลังนะครับเรียงกันเป็นตัว Y วันนี้ใส่เป็นสูตรตัว Y นะครับ ในป่าไผ่นะครับผมนะครับ เรียงไว้นะครับผมเพื่อจะมีปลา วิ่งเข้ามาเข้ารอบมั่งนะครับ รอชมกันเด้อพี่น้องสิหมานบ่หมาน นะครับผม อู้พี่น้องเอ้ย เรือติดไผ่แล้วครับผม ตรงนั้นก็มี คนหว่านแหนะครับผม หลายคนเลย พี่น้อง เห็นแต่หลังตูดลอบผมนะครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันมาลุ้นกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูหลังสุดก่อนโอ้ย เหลือหอยเยอะด้วยนะครับหอยก็เยอะนะครับ กลัวจะเหยียบ หอยนี่แหละครับพี่น้องบาดแข้งบาดขาโอ้ สักเตะอะไรนี่ เตะไม้ อุ้ย ตกใจนึกว่าปลา หลังนี้ ศูนย์ หลังนี้ศูนย์ ตัวนี้น่าจะมีหลังหนึ่ง ศูนย์ สุดตัววายนะครับผม ไม่เข้านะครับตอนนี้เหลืออยู่ น่าจะ3หลัง4หลังนะครับ ไม่เข้านะครับผม ศูนย์ หาตัวยากแท้เอ้า ไม่มีฟองเข้าหลังนี้บอกว่ามันเกาะกันเกี่ยวกัน ศูนย์โอ้โห น้องเอ้ย จะมีช็อตระทึกให้เห็นกันบ่นี่นะ ศูนย์นะครับ เอาหลังนี้เหมือนมี อุ้ยนี่หนึ่งตัวนะครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> หนึ่งตัวเอาดูอีกหลังหนึ่งนะครับผม โอ้ประมาณเลยนะครับวันนี้ นี่ก็ประมาณ โอ้จักตัวเลยนะครับผม สรุปนะครับผม ได้ปลาหนึ่งตัว อุ้ยพี่น้อง ดู ได้หนึ่งตัวตัวเดียวนะครับ ก็ว่าเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะครับ ปลานู่นนะครับ มันจะเข้าป่านะครับ ผมป่าบัวนะครับ แล้วมันก็จะมีบางส่วนที่มาเลาะหากินแถวฝั่งแต่ว่า คนใส่มองเยอะนะครับ มันเลยปลาเลยไม่ค่อยเข้ามาด้านนี้นะครับ ผมรอแล้วแต่วันแล้วแต่จังหวะนะครับ ผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ดูบรรยากาศเอาละกันนะครับ ผมหาปลานะครับ สนุกสนานตามภาษาอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับ กับปลานิลตัวเดียวรอบตั้งหลายหลังพี่น้องโอเคครับผมไม่มันนะครับ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับสวัสดีครับ